คุณผู้ชมครับการลงทุนมีหลากหลายรูปแบบนะครับทั้งเรื่องของหุ้นกองทุนเอ่ยนะฮะแต่ในฟากของการลงทุนด้านความยั่งยืนในสิ่งแวดล้อมมีหลายทางเลือกมีหลายรูปแบบเช่นเดียวกันนะครับเราทุกคนสามารถร่วมกันได้หนึ่งในนั้นคือเรื่องของการปลูกป่าปลูกต้นไม้ให้ได้ป่าร่วมกันแก้วิกฤตโลกร้อนนะครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าจริงๆยุคนี้ก็มีเทรนด์เหมือนกันนะเขาเรียกกันป่าปลูก
อืม ค่ะ
ป่าปลูกบางคนเนี่ยอาจจะใช้พื้นที่ของตัวเองในการเอาไม้ที่เป็นไม้ป่าเนี่ยเข้ามาปลูกในพื้นที่แล้วก็ดูแลรักษามันบางส่วนเนี่ยมีการตัดแต่งกิ่งเอากิ่งเนี่ยไปทำเรื่องของการเผาได้น้ำส้มควันไม้ออกมาแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ต่อได้ด้วยนะคุณผู้ชมฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะจริงๆการปลูกป่าเนี่ยนะครับสามารถสร้างผลตอบแทนเนี่ยได้อย่างดีเลยทีเดียวอีกหนึ่งโครงการก็คือ Care the Wild ที่ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยน้องปลูกป้องคุณผู้ชมเคยติดตามกันบ้างหรือเปล่านะฮะ www.setsocialimpact จริงๆเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ปลุกปั้นขึ้นมานะฮะเพื่อเป็นตัวอย่างในการปลูกป่าที่สำเร็จนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะคุยประเด็นนี้กับทางท่านผู้อำนวยการเพิ่มเติมด้วยนะครับตอนนี้ท่านผู้อำนวยการนันทนาอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะผู้อำนวยการคะ
สวัสดีค่ะ
ครับก่อนอื่นผมขออนุญาตถามเรื่องของการปลูกป่าก่อนครับในแง่มุมของการลงทุนคุ้มค่ามากน้อยขนาดไหนครับ
ค่ะผลตอบแทนของการปลูกป่านะคะดิฉันคิดว่าขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการปลูกป่ามากกว่านะคะว่า
ครับ
เราจะปลูกป่าเพื่อเศรษฐกิจหรือเราจะปลูกป่าเพื่อการอนุรักษ์นะคะเพราะถ้าเราปลูกป่าเพื่อเศรษฐกิจนะคะแน่นอนนักลงทุนทั่วไปก็คงจะวิเคราะห์ผลตอบแทนจากการขายเนื้อไม้ต้นทุนการลงทุนว่าคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนถึงจะลงทุนปลูกแต่ถ้าเราปลูกป่าเพื่อการอนุรักษ์นะคะนั่นก็หมายถึงเราไม่ได้หวังที่จะตัดต้นไม้ออกมาใช้ประโยชน์ใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่เราจะใช้ต้นไม้นั้นเพื่อให้ทำหน้าที่รักษาสมดุลของสิ่งแวดล้อมก็เพื่อให้มนุษย์เรานั้นนะคะสามารถใช้ชีวิตหรือทำธุรกิจอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างปลอดภัยก็ถือว่าคุ้มค่าเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าพวกเราจะปลูกแบบไหนนะคะถือว่าคุ้มค่าเพราะว่าการปลูกป่านั้นเป็นการลงทุนอย่างยั่งยืนต้นไม้ทุกต้นนั้นนะคะก็จะทำหน้าที่ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วย
ค่ะ
หลังจากที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะท่านวราวุฒิศิลปะอาชานะคะท่านได้กลับมาจากการประชุม
อืม
COP26 นะคะ
ครับ
ท่านก็ได้มอบนโยบายในการขับเคลื่อนตามโจทย์ที่ประเทศไทยของเรานั้นประกาศว่าจะมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน Carbon Neutrality เนี่ยนะคะภายในปี
ค่ะ
2050 ค่ะแล้วก็รวมถึงเนี่ยการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero GHG Emission ภายในปีค.ศ. 2065 ท่านก็ได้กำหนดมาตรการนะคะเกี่ยวกับการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืนการส่งเสริมให้มีการปลูกและก็บำรุงรักษาป่านะคะรวมถึงส่งเสริมให้องค์กรภาคเอกชนนะคะเข้ามามีบทบาทนะคะร่วมปลูกและก็ฟื้นฟูป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวของประเทศเรานะคะให้เป็นไปตามนโยบายป่าไม้แห่งชาติหรือยุทธศาสตร์ชาติ
ค่ะ
20 ปีนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นท่านก็ยังได้กำหนดยุทธศาสตร์ของกระทรวง เรานะคะเพื่อจะเพิ่มพื้นที่การดูดกลับคาร์บอนไดออกไซด์ให้ได้120ล้านตันคาร์บอนเทียบเท่าภายในปี 2580 นี้ค่ะ
ครับ
ค่ะอย่างตอนนี้ที่เราดำเนินการอยู่เนี่ยเรามีความร่วมมือกับทางตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะคะในโครงการ Care the Wild ปลูกป้อง Plant and Protect เนี่ยอยากให้พูดถึงตัวอย่างของการปลูกป่าที่เราดำเนินการได้อย่างสำเร็จมาแล้วว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะวันนี้นะคะสำนักจัดการป่าชุมชนนะคะเราก็มีการส่งเสริมให้ชุมชนมาทำป่าชุมชนทั่วประเทศนะคะ 11,327 ชุมชนนะคะแล้วทางตลาดหลักทรัพย์นะคะก็ได้มาสนับสนุนช่วยเหลือในการที่จะให้มีการปลูกป่าชุมชนขึ้นนะคะดิฉันขออนุญาตพูดถึงปัจจัยแห่งความสำเร็จนะคะของการปลูกป่าในภายใต้โครงการ Care the Wild เนี่ยเพราะหนึ่งเลยนะคะพื้นที่ที่ทำการปลูกเป็นพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายเพราะป่าชุมชนนั้นมีกฎหมายรองรับนะคะ
ค่ะ
ครับ
สองบุคคลที่จะมาช่วยปลูกตามโครงการนี้ก็คือเป็นกลุ่มคนรักป่า เรียกว่าป่าชุมชนนะคะเราจะมีคณะกรรมการป่าชุมชนที่จะรับผิดชอบในการปลูกและดูแลภายใต้โครงการสามเนี่ยเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งเราเรียกว่าเจ้าหน้าที่ส่งเสริมป่าชุมชนน่ะอยู่ทั่วประเทศเลยค่ะเราก็จะแต่งตั้งให้มาทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำทางวิชาการเรื่องของเทคโนโลยีหรือแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะตลอดจนทำหน้าที่ติดตามประเมินผลให้กับตามโครงการนะคะอันที่สี่เลยค่ะก็คือ
ครับ
ภาคเอกชนนะคะที่ตลาดหลักทรัพย์ได้เชิญชวนนะคะ บริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะคะมาให้การสนับสนุนช่วยเหลือก็จะสามารถทำให้ชุมชนนั้นนะคะสามารถที่จะปลูกป่าแบบมีคุณภาพ
ค่ะ
ดูแลป่าต้นไม้ให้รอดตายเพราะเราจะดูแลกันไปถึงปีที่6เลยแน่นอนต้นไม้ที่เราปลูกทุกๆต้นจะกลายเป็นป่าในอนาคตนะคะซึ่งถือว่าโครงการไตรภาคีตรงนี้นะคะมันเป็นโครงการ ราษฎรร่วมกับรัฐแล้วก็มีภาคเอกชนเข้ามาสนับสนุนนะคะ
ค่ะ
ตามโครงการ
ครับ
Care the Wild เนี่ยค่ะ
อืม
เพราะความร่วมมือทุกภาคส่วนนี่แหละก็ทำให้ คนชุมชนสังคมเราได้อากาศดีๆ
ค่ะ
เราได้สิ่งแวดล้อมดีๆกลับมาด้วยนะท่านผอ.นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักจัดการป่าชุมชนกรมป่าไม้คุณนันทนานะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ก็ ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับองค์กรไหนที่ร่วมสนใจที่จะปลูกต้นไม้ให้ได้ป่านะครับกับโครงการ Care the Wild นะครับ www.setsocialimpact.com หรือว่าถามรายละเอียดทางอีเมลนะฮะ ทางเว็บไซต์นี้นะครับเราขึ้นทางหน้าจอแล้วนะครับแล้วก็ใครที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมอีเมลก็มีนะครับ
ค่ะ
carethewild@set.or.th นั่นเองครับ